นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินกับคำว่า บลู คอร์ กันอยู่บ่อยๆ จากการโปรโมทรถจักรยานยนต์จากค่าย Yamaha หลายๆรุ่น โดยเฉพาะรถที่เป็นเกียร์ออโตเมติก ไม่ว่าจะเป็น Yamaha จี ที Yamaha Grand Filano Yamaha Fino Yamaha เอ็น Max ซึ่งก็มีหลายๆคนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่ไม่รู้จักกับคำว่า BlueCore แล้วคำว่า BlueCore มันคืออะไร วันนี้ Car of No จะมาพูดถึงเทคโนโลยี BlueCore กันนะครับ เทคโนโลยี BlueCore นี้คือความประหยัดที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีขึ้น โดย Yamaha ได้มีการวางหลักการของเครื่องยนต์ BlueCore ไว้ สาม อย่าง นั่นก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพของการเผาไหม้ ลดการสูญเสียของกำลังเครื่องยนต์ และควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมกับจุดระเบิดอย่างแม่นยำ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้จะช่วยให้รถของ Yamaha ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และให้สมรรถนะที่ดี การเพิ่มประสิทธิภาพของการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ BlueCore ได้มีการออกแบบช่องไอดี ให้เป็นแบบคอคอด และออกแบบห้องเผาไหม้ให้มีการหมุนเวียนของส่วนผสม เพื่อทำให้อัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศผสมกันเป็นหนึ่งเดียว ก่อนที่จะถูกดันเข้าไปในห้องเผาไหม้ โดยมีการเพิ่มอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เพื่อการเผาไหม้ที่มีคุณภาพสูง โดยที่รถเกียร์อัตโนมัติรุ่นอื่นๆ จะมีอัตราส่วนแรงอัดประมาณ เก้าจุดห้าต่อหนึ่ง ซึ่งเมื่อกำลังอัดสูง การระเบิดก็ยิ่งรุนแรงกว่าเดิม ทำให้ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำ และมีการปรับชุดผู้เร่และคลัตช์ใหม่ให้ตอบสนองกับกำลังที่มากขึ้น โดยใช้รอบต่ำลง ด้านของการลดการสูญเสียของกำลังเครื่องยนต์นั้น ได้มีการลดแรงเสียดทาน โดยออกแบบให้ตัวกระบอกสูบ มีระยะเยื้องศูนย์กับแนวเส้นผ่าศูนย์กลางของเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อช่วยในการลดแรงเสียดทานระหว่างลูกสูบกับผนังสูบ ช่วยให้รองรับแรงอัดที่มากขึ้นในจังหวะระเบิด และลดการสูญเสียลง โดยการออกแบบนี้ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เรียบ ใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่า และเครื่องยนต์ทำงานได้เฉียบและเงียบขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์ BlueCore ใช้กระบอกสูบแบบไดอะซิล ซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่าเสื้อสูบธรรมดาถึง สาม เท่า และเมื่อมีกำลังอัดที่เยอะขึ้น เป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ที่จัดว่าสูงที่สุดในบรรดารถที่มีการระบายความร้อนด้วยอากาศ จึงปรับปรุงระบบระบายความร้อน โดยให้คีบระบายความร้อนให้ถี่ขึ้น และหนามากขึ้น พัดลมดูดอากาศดีขึ้น มีพลาสติกคุมการไหลของอากาศไปยังจุดที่ต้องการระบายความร้อน และมีหัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้ลูกสูบอีกด้วย ดังนั้นจะได้เห็นถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีดีๆ จากทางค่าย Yamaha เพื่อผู้บริโภค ซึ่งทำให้ได้มอเตอร์ไซค์ที่มีความประหยัด ที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีขึ้น โดยเจ้าเครื่องยนต์ BlueCore นั้นในบางรุ่น สามารถทำได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ประหยัดมากเลยทีเดียวก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่